กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับผม NT Channel นะครับผมกันใน map Anime Vanguard นั่นเองนะฮะซึ่ง Anime Vanguard เนี่ยก็ได้อัปเดตในผมภาคใหม่เข้ามาคือ 4.0 นะครับผมก็มี unit ใหม่มาถึง 12 ตัวละครนะครับผมแล้วก็ปรับปรุงอะไรต่างๆ แล้วก็มีโหมดอะไรมาเพิ่มเยอะแยะมากมายนะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมันมาประมาณ 2 วันแล้วนะครับผม แต่เวลาอัดคลิปของผมเนี่ยไม่เคยจะตรงกับตัวละครที่ผมต้องการตลอดเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม ถ้าเราไม่ได้อัดคลิปเนี่ยมันจะนานเกินไปแล้วนะครับผมเพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้วเนาะผมก็เลยอาจจะมาสุ่มตู้นะตอนนี้ผมที่จะเป็นของตัวละครตัวนี้ละกันนะครับผม แล้วก็จะมีตัวละครของควินซี่ด้วยละกันนะครับผม ซึ่งอนิเมะเรื่องบีเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับผมว่าเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยละกันนะครับที่ผมเนี่ยรู้สึกชอบมากๆเลยละกันเป็นอันดับแบบต้นๆของแบบ top ๆของผมที่ผมรู้สึกว่าชอบดูมากๆเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าณตอนนี้เนี่ยมีตัวละครอะไรมาบ้างแล้วนะครับผม ตัวละครที่เพิ่มเข้ามานะครับผมที่ผมจำได้นะ ส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีตัวละครอะไรมาบ้างนะผมเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับผมก็อย่างเช่นตัวละครโยรุอิจินะฮะ แล้วก็จะมีตัวละครควินซี่นะครับผมรวมถึงก็จะมีตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับอิจิโกะนะฮะในช่วงหนึ่งเลยละกันผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่มันเก่งมากๆเลยละกันนะ รวมถึงก็จะมีไอเซนนะครับผมที่เป็นตัวละครหนึ่งที่แบบ very good มากๆผมอยากจะได้ตัวละครตัวนี้มากๆเลยละกันนะครับแต่ในช่วงเวลาที่ผมเล่นเกมเนี่ยไม่เคยจะเป็นเวลาสุ่มของมันตลอดเลยนะครับ รู้สึกรอนานๆรวมถึงตัวละครนี้คืออิจิกะนะครับผมหรือว่าอิจิโกะนั่นแหละนะครับผมร่างปลดปล่อยบังไคนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเพื่อนอาจจะตกใจตัวอะไรวะเนี่ยมันใครเนี่ยก็คือเคมปาจินั่นเองนะผมร่างแบบว่าอสูรที่มันแบบว่าโดนสิงร่างไปแล้วนะผมแบบกินกับดาบไปแล้วเนาะ แล้วก็มีใครอีกวะเนี่ยรวมถึงก็จะมีตัวละครที่ได้จากกิจกรรมด้วยนะครับผมมีตัวละครที่ได้จากกิจกรรมด้วยซึ่งตัวละครนั้นอาจจะมาจากภาคพันปีนะครับผมและตัวละครสุดท้ายก็จะเป็นตัวละครโอเรฮิเมะนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ชอบพระเอกละกันนะครับผมตัวละครก็เพิ่มมาเยอะมากๆนะผมบอกเลยนะครับผมรวมถึงก็จะมีตัวละครที่เอาไว้แลกได้ด้วยนั่นเองนะครับผมตัวแรกจะกระดกลิ้นทำไมวะเนี่ยมันลอลิงนะฮะ <laughs> จะบ้าตายรายวันโอเคครับผมนี่เลยครับผมสำหรับในการให้แรกนะซึ่งในการให้แรกนะครับผมก็จะเจอกับตัวละครตัวนี้เลยนะที่จะเป็นดาบให้กับตัวละครเคปาจิเนาะรวมถึงก็จะมีเจ้ากอสด้วยนะครับผมตัวละครตัวนี้ผมเจ้ากอนนะตัวละครตัวนี้ที่สามารถเอาเศษหินมาแลกได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีแจกไอตัวละครภาคพันปีด้วยเองนะครับผมแต่ก็ต้องเล่นให้ผ่านก่อนละกันเนาะโอเคครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราไม่อยากรออิจิโกะเราไม่อยากรอไอเซนแล้วนะครับผมเราจะมาสุ่มตู้นี้กันเลยละกันนะครับผมได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึงแต่ในใจผมเนี่ยผมอยากได้ตัวละครนี้ที่สุดแล้วไอเซนที่สุดแล้วนะฮะ 0.74% หลุด rate มาให้หน่อยละกันโอเคนะเกมแต่ผมอาจจะสุ่มประมาณสัก 10,000 เพชรละกันนะครับแล้วก็อาจจะเก็บดาวของเพชรไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมาสุ่มไอเซนอีกทีนึงให้เพื่อนๆดูละกันนะครับผมโอเคนะ จัดประเดิมไปก่อนเลยครับผม10 ครั้งแรก ฮะ ใช่ไหมเหรอทำไมมันสุ่มไวอย่างเงี้ยล่ะครับผมไปสักหนึ่งรอบแล้วกันปึ๊บประเดิมไปก่อนครับโอ้โห ยังครับผมยังไม่ใช่ที่เราต้องการอีกสักหนึ่งรอบกันดีกว่าครับผมไป โอ้โหไม่มีเลยผมไม่มีทองเลยนะฮะมาจัดกันต่อครับผมไป อุราฮาระใช่ไหมจะจำได้ละจำได้ละรู้สึกจำได้ขึ้นมาละ <laughs> โอเคผมยังไม่ใช่นะฮะยังไม่ใช่ตัวละครที่เราใฝ่ฝันไว้ไปครับผม อุ้ยได้ตัวละครมาแล้วผมสีทอง อิสตาอะไรคือตัวอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักด้วยนะครับผมตัวละครอะไรวะเนี่ย ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะฮะ <laughs> โอเคครับผมไปต่อครับปุ๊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 บโอเคผมได้โกคูมาผมภาคสีดำนะฮะแล้วก็เอ้ยมันการันตีป่ะที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยความเกลียดนะฮะใช่ป่าวะ หรือว่าใช่แน่เลยแล้วเราเกลือป่าวะ หรือว่ามันรีผมไม่ได้ดูเลยอะตอนนี้โอ้โหสุ่มอย่างเดียวไม่ได้สนใจ โอ้ my god ขอเถอะเพื่อน มาปุ๊บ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 มันยังไม่ใช่ว่ะทุกคนไปต่อครับ โอ้โห ไม่จริงนะสุ่มลุ้นหน่อยได้ไหมอ่ะเอาให้ลุ้นหน่อยได้ไหม ไปครับผม โอ้โหยังไม่ใช่ที่เราใฝ่ฝันไว้ครับปุ๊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 บโอ้โห เพชรก็หมดละนาวครับผมรัวๆไหลไหลมาเทมาช็อตนี้ไหลมาเทมาเลยไปต่อครับปุ๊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 บยังไม่ใช่ครับผมขอเถอะขอแบบให้ตรงกับคอนเซปต์หน่อยละกันนะครับผมคืออนิเมะเรื่องบีดนะฮะขอสักตัวเทพนิยายเว้ยเพื่อนไป โอ้โห คือแบบเราอยากจะสุ่มสักแบบให้เหลือเพชรสัก10,000แต่ดูทรงแล้วขออีกสักตัวได้ไหมหรือไม่ก็หมดไปเลยก็ได้นะฮะถ้ามันจะไม่ได้จริงๆ ไป โอ้โห ยังครับผมยังไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการมายังไม่มาว่ะ เอาดี โอ้โหเพชรเหลือ10,000แล้วครับผมได้โนบาบ้ามานะฮะไปครับผมเราอาจจะอีกสัก 2,000 ไปอ่ะขอสักตัวก่อนไปคือเดี๋ยวค่อยไปสุ่มไปดองใหม่แล้วกันไอเซนรอไปก่อนนะลูกโอเคนะไอเซนนะ มาก่อนตอนนี้คือขอมาก่อนสักตัว ขอสักตัวเว้ยเราโลภเว้ยตอนนี้เราโลภเว้ย มาหน่อยเว้ย ขอลุ้งก่อนเว้ยเพื่อนลุ้งก่อนให้ได้ลุ้นครูบางคนนี่ดวงดีมากเลยนะได้ลุ้งกันละนาวนะฮะทำไมเรามันดวงเกลือตลอดเลยวะเนี่ยไปครับผม โอเคยังไม่ใช่ครับผมทาคาโรดะนั่นเองนะครับผม มาไม่ใช่ครับผมไปต่อ โอ้ยมาแล้วโอเคได้แล้วครับผมโอ้โหในที่สุดนี่แหละขอแค่ตัวหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วค่อยจะดองรอนะครับผมนี่เลยได้มาแล้วโอ้โห ขอบคุณเกมมากๆเลยแล้วกันนะฮะในที่สุดก็ได้ที่ นี่เลยครับผมสำหรับตัวละครอุราฮาร่านั่นเองครับผมของเรานะฮะได้มาแล้วครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับผมได้มาแล้วนะครับผมตามเลทเป๊ะๆนะครับผมเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกไปเลยว่า เรานะครับผมจะลองรอไอเซนนะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้าได้เลยนะครับประมาณ 50,000 เพชรเนี่ยผมจะใส่ให้สุดแน่นอนผมมีเท่าไหร่ผมจะใส่ให้สุดอิจิโกะผมก็จะใส่ให้สุดนะครับผมคือต้องเอาทุกตัวละครให้ได้นะของเรื่องบีทนะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนเก่งหรือตัวไหนอ่อนนะฮะแต่อย่างที่รู้ไว้นะครับเราชอบตัวละครที่มาจากเรื่องนี้ทุกตัวละครแน่นอนละกันนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับผมกดติดตามรอกันได้เลยละกันนะครับผมเดี๋ยวมีภาคต่อแน่นอนละกันนะครับผมสำหรับการสุ่มเนาะโอเคผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมพามาดูสำหรับตัวละครใหม่ละกันนะครับที่มาในตอนนี้รวมถึงก็มาสุ่มเล็กๆน้อยๆน้ำจิ้มให้ดูกันไปก่อนละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้านะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me.